สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวกับป่นพี่มาป่นปลา ป่นแบบน้ำอ้อจ้อ อันนี้ผักส้มผักเฮ็ดเองจ้ะส้มกะหล่ำ แซ่บคัก ไข่ต้ม <laughs> สตอ คุยเลยจ้ะ บ่ต้องจำพี่น้อง <laughs> กินผู้เดียว บ่คือสมัยอีพ่ออีแม่เฮาแต่สมัยเฮาน้อยๆเฮ็ดแบบ ป่นน้ำจางๆไอ้น้ำหลายๆ ใส่ติงลิงพุ่นน่ะ เฮ็ดออกเข้มๆจังหน่อย <laughs> เผ็ดอยู่ด้วยจ้ะ แต่ว่าบ่เผ็ดหลาย ลูกหลายเนาะคนสมัยก่อนลูกหลายพี่น้องเพิ่นป่นนี่เพิ่นก็เฮ็ดน้ำหลายๆน้ำเครื่องครกพุ่นล่ะจ้ะ สมัยแต่ก่อน <coughs> อีพ่ออีแม่เพิ่นได้ปลาอีพ่อเพิ่นได้ปลามาเนาะเพิ่นก็มาขังไหไว้พี่น้องปลาดุกปลาค่อปลาเข็งขังร่วมกัน กับป่นมือละโตละโตเนาะลูกหลายคนลูกหาหกคนกับป่นมือละโตแต่ว่าใส่น้ำหลายๆ ขังจนปลาจ้อยหมด <laughs> กว่าจะถึงคิวมันถึกป่นเนาะมันก็จ่อยอะพี่น้อง <laughs> ถ้าเปลี่ยนน้ำมือเปลี่ยนน้ำให้มันบ่ซั่นมันตาย มีอยู่เทื่อหนึ่ง ปลาอยู่ในไหนั่นเหมือนหลายมื้อได้กินแต่ป่นเนาะ <laughs> มื้อใดก็กินแต่ป่นแต่เด็กน้อยแต่กี้มันเบื่อได้กินป่นทุกมื้อทุกมื้อ คือแบบว่าแต่มันหมดเร็วๆอะนะ มื้อหนึ่งได้ปลากะปลาค่อกั้งน้อยมา ข่อยเลยเอาไปขังใส่นำกันกับปลาดุกปลาเข็งปลาค่อซึ่งอยู่ในอั่นไหอีแม่เลาขังไว้ เพื่อสิให้ปลาซุมนั้นมันตาย มันจะได้หมดเร็วๆ จะได้เซากินป่น <laughs> ตายหมดจ้ะ ปลาค่อกั้งมันเหี่ยวใส่เขา ปลาซุมนั้นตายหมดจ้ะ ก็เลยแหละมาตากแดด <laughs> คั่วขี้ออกแล้วมาเฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวเลิศ ได้กินเมนูใหม่ <laughs> พ่อข้อยเลามักบีบในบักเขือคืนใส่ป่นจ้ำพี่น้อง เลาบีบให้ลูกจ้ำ นั่นคือคืนมันเท่าไหม <coughs> พอเราจะบีบลงมาใส่ในป่น แล้วก็พากันจ้ำคือแซ่บเท่าไหร่ แค่นั้นก็มีความสุขนะพี่น้องชีวิตบ้านๆ เดี๋ยวเห็นป่นข่อยบ่พี่น้อง เอา ส้มผักแซ่บแซ่บ <coughs> บ้านเฮาอันคิดถึงอันส้มผักถุงละบาทเนาะพี่น้องไอ้ ส้มกะหล่ำเพิ่นต้มใส่อัน คอหมูนำ คอหมูคอ หนังหมู หนังหมูต้มคอหมูต้มยังดังๆ แซ่บๆ นึกว่าลืมติดไมค์ หน่อไม้ฝรั่งลวกนะ เด็กน้อยสมัยนี้เขาจะเคยกินข้าวกับน้ำส้มผักบอกคือพวกเฮาบอกคือรุ่นพวก ยุค90 80บ่พี่น้อง <coughs> กินข้าวกับน้ำส้มผักเสียน บ่มีแนวกินอีหลีก็ได้ เอาบักพริกแห้งขูใส่ ในบักพริกแห้งขูใส่โอ้ยแซ่บคัก เราก็จำสิล่ะ น้ำส้มผักเสียน แซ่บแต่ฝีมือเจ้าของ ส้มกำลังพอดีพี่น้องอันนี้ก็คั่นคืนเดียวเลยนะ คืนหนึ่งกับเครื่องมือ ทำอื่นนี่จะเปรี้ยวเกิน สำหรับข่อยนะคะ สำหรับข่อยถ้าปล่อยไปมื้ออื่นนี่เปรี้ยวโพด กินป่นสมัยตะกี้คุยจังซี่บ่ได้นะจ๊ะ <laughs> ดึกตีมือนะ ฝ่ามือเพียเหรอเด้ ป่นเพิ่นให้จ้ำเอา <laughs> มันไปอิ่มกัน แซ่บคัก เพียเพื่อด้วยจ้ะ เข้ากันหมดแล้วพี่น้อง คำหนึ่ง อิ่มท้อง แซ่บ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ ซับสไครบ์นะคะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า บาย